อ้าว
ไม่รู้เอานี่นะ
นั่นแหละ
ป้าบอกว่า
ข้วนขั้วข้วน
ฉาบให้เสร็จ
มาแล้วป้าโทรหาใจช่าง
<laughs>
เปลือกไม่ต้องใช่ไหม
แล้ว
นายช่างใหญ่โทร
ใช่ครับ ผ่าครึ่งเลย
ป้าสั่งแล้ว
เอาแต่
เข้าไปปั๊บเอ้ามันไม่ได้ฉาบอยู่บอก
<laughs> ฮะ
มีพ่นมา
เอา
เอา
มันเฮ็ดหยังอยู่บอกเอายังว่ะ
เอา
ยังนะมองยิง
ไม่ได้ยินมันว่าเออไม่ได้ยิน
มองยิง
<laughs> นายช่างบอกว่าให้ทำเลยนะคะ
อืมน่าแท้
นายช่างบอกว่าอนุมัติขาด
มะม่วง
อนุมัติทำเลย นู่นป้าบอกว่านั่นให้ทำเลยนะคะนายช่างบอกแล้วนะคะ
มะม่วงป่า มีระฆังนั่นนี่ ส้ม
ป้าโทรด่วนนะป้า
แต่ว่ามันหอม
ฮะ
โทรด่วนโทรหานายช่างแล้ว
สุดยอดของความเปรี้ยวเลยอะ
ป้าบอกว่าทำเลยทำเลยว่าสัน
แต่ว่ามันหอมนะ
อนุมัติฉาบอะพี่น้อง
บุเกี่ยวดิบ่เป็นงานข่อย
โอ้ ต้องไปตามอีกช่างหนึ่งมาแล้ว
น้ำจิ้มอร่อย
ช่างไหนนอกบ้านี้
ว่าช่างว่างไหม
แซ่บป่ะ
อืม
โอ้ช่างวาง
โอ้มีคนหย่องเลยเว้ยว่าแจวแซ่บเลย
พ่อได้ใส่
อืม
เกลือ
ต้องใส่ปลาแดกตอนด้วย
วันนี้เสบียงเรานะมีทั้งถั่วด้วย
โอ้ ทั้งตัวเลยป่ะ
อันนี้มันดิบใช่ไหม
มีทั้งถั่วมีทั้ง
ใช่ครับ
เหรอ
ข้าวโพดมีทั้งโอ้โหกินแซ่บแต่เช้าเลยนะ
ไม่ได้ว่าต้มแล้วไม่ใช่
เบานุสรรหามานะคะ
ถ้าต้มมันก็จะเละเลย
อืม
มะม่วงปลาร้าเป็นตอนเลยพี่น้องดู
ฉีกเลย ผมหมด 2ตัวแล้ว
ปลาร้าเป็นตอนเด้อพี่น้อง
พี่
เมื่อเช้าเนี่ย
เลย
โกกิน
อืม
โอ้โห
เอาป้อนพี่แอนครับ
ของโปรดเลยนั่นน่ะ
เอา
อืม
ของโปรดเลยเหรอของโปรดพี่แอนเหรอ
พี่แอนพอคนไม่อยู่เขาก็นี่แหละ
นี่
รักหลอยอยู่
พี่โก ปุ๊ดูท่าอ่ะป้อน
อืมเออ
เอาใส่จริงๆเลยค่ะไหม
หยอดควักลงก็ดีนะ
หยอดหยอด
แก๊ปปั๊บ
โอ้โห
โอ้
อืม
แก๊ปปั๊บ
ยางมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ผมจะเศร้าพี่น้อง
การกินแน่ๆเลย
มะม่วงนี้ทำไมยางมันเยอะจัง
สุดยอดเด้ออย่างมองปลาตองล่าง
โอ้โหยางมันเยอะมากเลย
โอ้ยายสมอนนี่มากินอย่างเดียวเลย
ยายสมอนระวังโดนยางกัดนะยายสมอน
ใช่ค่ะ
ยายสมอนจะไม่กลัวยางกัดเหรอ
อืม ไม่พลาดไม่พลาด
ฮะ มากินค่ะลูก
มาถึงก็กินเลย
ยังไม่ได้กินสัก
ไม่มาถึงถ่ายคลิปก่อน
ยัง
หมอทายคลิปแล้วก็กิน
ถ่ายคลิปก่อนแล้วหากิน
เออ
ก็คือ
พูดพูดหยอกเล่นนะ
ยังไม่ได้กินสักคำเลยนะ
อยู่สุรินทร์หลายอยู่ม่วงปลาน่ะ
หยอกเล่นนะหยอกเล่น
บ่มีเด้อต้นมะม่วงแบบนี้หายาก
มาสั่งว่า
ก็วันนี้พวกเราก็จะเห็นยายสมอนนะช่วยกัน
โอ้โห
ผสมปูนนะครับผม
ใช่แล้วเพราะว่าเสือปวดหลัง
ฮะ พูดใหม่นะลูก
เสือปวดหลังยายสมอนต้องช่วยเลยวันนี้
คือจะเป็นบุญตาเดี๋ยววะ
ยายสมอน มาไอ้คุเลงคุเลงทราย
โอ้เขาเล่นไอ้ที่เขาทำไว้ปั่นปูนนั่นเหรอ
หานั่ง
ใส่เจียวหลายๆมันสม
ไม่ใช่คุเลงคุเลงทราย
ฮะ
ใส่เจียวหลายๆ
อืม
ม่วงมันสม
ชาวฮูจากหล่อนทรายบ่
ไปเดี๋ยวเราจบคลิปนี้เราก็จะไปลุยงานนะ
หล่อนทรายบ่ยากเด้หล่อนทราย
ไม่ได้ผมผู้ใดเห็นจิ้ม
แหมพอพูดถึงงานแล้วไม่
ผมแล้ว
ฮะ
สนใจเลยนะ
ผม
ผู้ใดเห็นน้ำจิ้มก็แซ่บเหรอ
นั่น
นี่แหละซื้อต่อไหมล่ะ
นั่น
ซื้อต่อไหม
สูตรนี้ได้แต่ใดมา
ซื้อต่อไหมเดี๋ยวผมขายต่อให้
ขาดหอมแดง
อืม
ถ้าได้หอมแดงเนี่ยเข้ากันเลย
โอ้แซ่บอ่ะ
โหน้ำลายไหลเลยพี่น้อง
โอ้โห
ปุ๊น้ำลายไหลแล้ว
คลิปนี้ยา
กินถั่ว
น้ำลายไหลน้ำเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
เขาบอกว่ากินถั่วนี่ตดเหม็นไหม
ไปแยกเป็นตอน
ไม่ใช่สมอนเขาบอกกินถั่วนี่ตดเหม็น
ฮะ
โอ้โห
โอ้
จริงเหรอนี่
โอ้
เฮ้ย
ของแท้พี่น้อง ปลาแดกเป็นตัว
โอ้ย
นี่เขาเรียกว่าของแท้
ถึงว่าทำไมหน้าสาวกินแบบนี้นี่เองเคล็ดลับนะผมเคล็ดลับยายสมอน
เขาว่าคนกินของดิบๆจะหน้าสาวตลอดเวลานะ
ก็ว่าอยู่
เขาเรียกว่าสาวพันปี
ขนาดข้าวแกยังไม่หุงนะแกกินดิบๆเลย
โอ้โห
ไป
กินดิบกินข้าวดิบ
แม่เราตักมาใส่จานเราเลย
ตาเอ้ยแซ่บ
กรอบๆเลย
ดูอีกตอนนึงอีกตอนนึง
เราขักปลาแดกตอนพี่น้อง
เนาะระวังนะไก่หน้าบ้าน
ถามนายช่างใหญ่อยู่ว่า
เดี๋ยวจะหมอน
เอาไป stop ที่ปากเอาไป stop ที่ปากก่อนอย่าเพิ่งเอาเข้า
ถามนายช่างว่า นายช่างเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยนายช่างก็บอกว่าไม่รู้ว่าสั่น ยายก็ว่าปลาซิวบอแม่นเพิ่นว่า
ปลาสร้อยปลาขาวปลาสร้อย
ยายก็บอกว่าปลาอหย่าง
ตัวที่สองพี่น้อง
ตัวที่สอง
โอ้ยตัวละ5 บาทจ้ะจ่ายด้วย
ม่วงกันหน่วยละ10
มะม่วงก็หน่วยละ10แล้วยายเด้อ
สวัสดีครับ
ใจละลาย เอาอีกเว้ย
เอาอีกเฮ้ย
หยุดอยู่
มันแซ่บ
ยัง
มันแซ่บ
ยังไม่หยุดยัง
ยังอีก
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 มันแซ่บ
ยังอีกยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่กินเลย
แซ่บหลาย
ไม่คนนี้เขาไม่ได้กินเขาก็เลยแบบ
เห็นเรื่องกินแล้วแลนใจ
ฮะ
ถนัดไทยถนัด
อย่าเอาเรื่องจริง
ถนัดมั่นไหม
ไปแม่ผู้บอกให้โทรนะไปผสมปูนนะแม่
โอ้
มานั่งยังอยู่นี่
เราร่อนเสร็จแล้วเราร่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยว เราครบ8ก่อน
ใช่เรายังไม่ครบเรายังไม่ลงคลิปเลยแป๊บนึง
แซ่บหลายเด้อผู้ใดไปกินตอนไปแดก
สนุกสนาน
เรากินเป็นไหมลูก
รวมตัวกันแล้ว
ตอนปลาร้า
ทีมงานคนหน้าตาดีพร้อมลุยงานฉาบนะคะวันนี้เฮ้ย
แต่น้ำมันกินใช่ไหม
กินอยู่
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง เจ้าก็ไม่กินตัวแต่เจ้ากินน้ำ
มันคนละอย่างหรือเปล่า
คือกัน
มันไม่เคยครับ
มันก็แซ่บคนละอย่าง
ภาษิตมัน
หูแล้ว รู้แล้วค่ะคุณนายปุ๊
ไหลอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยแซ่บอีหลี
ทำไมไม่ได้ล้างเลยวะ
อ้าว
ตัดปากเลย
เหรอ
ยายต้องหาล้างก่อนเด้อน้ำยางมันเยอะมากก็ถึงบอกไง
เห็ดที่
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ที่อันนั้นสี
สีปูน
สีปูน
แล้วไม่ต้องผสมมือ
มีเกี่ยวคนละงาน
อ้าว
ฮะ
อยู่ฉาบด้วยนะ
เอาแล้วจะไปสิเลย
โอ้ออกไอเดียดีแท้ผู้ใดล่ะพาเห็ดเมื่อคือเห็ดดีแท้ ผู้ใดพาเห็ด
เฮ็ดอยู่เมื่อกี้นี่ก็เบิ่ง เฮ็ดผู้เดียวเลยเนี่ยนะ
ผมสอนให้ทำเมื่อกี้
บ่
ผู้ใดพาเห็ดผู้ใดพาเห็ด
ก็เห็นนางเห็ดอยู่ผู้เดียวเนาะ โอ้ยแซ่บหลาย FC อย่าน้ำลายเหียเด้อ ยายกินไปสองโตพุ่นเด้อ แซ่บคัก โอ้ย
ไปเอาปลาแดกอยู่เฮือนมา ปลาแดกอยู่เฮือนแซ่บกว่านี้
บ่ อันนี้ก็แซ่บปลาแดกนี่ มืด หิวบ่ลูก สด กิน
ที่เชียงรายมีไหมพี่ มะม่วงแบบนี้
อะไรนะ ที่ไหน
เชียงราย
มีอยู่มั้งแต่ไม่เคยเห็น
ตลาดบ้านม่วงเยอะอยู่
ส่วนมากคนไม่ค่อยกิน ยางมันเยอะ
เขาไม่ ตลาดบ้านม่วง
มะม่วงอะไรนะที่มัน
มะม่วงแบบนี้
มันเป็นอะไรนะน่ะ
มีเหรอฮะ
ที่มันเป็น
ตลาดบ้านม่วงเยอะอยู่
มันเป็นอะไรนะ ยาง
แต่เขาผ่าดอง
มีลองซื้อมาดู
ฮะ
นี่สมอนเขาเรียกมะม่วงอะไร มะม่วงคลุกบอก
ไหน
ที่แบบมันกินแล้วปากมันเจออย่างนี้ตรงเนี้ย
มะม่วงไอ้ที่เขากินกับข้าว มะม่วงป่า
กินข้าวแล้วก็กินส้มนะครับ
จะสั่งปลาส้มให้เหรอ
อะไรฮะ
ไม่ใช่สั่งปลาส้มให้เหรอ
ใครครับ
ไม่หยิบ
ใช่ครับ ผมไม่
กินข้าวแล้วก็กินส้ม เขาจะว่ายังครบสูตร
ก็ส่งลงครัว
แซ่บแซ่บนะป้า
ใช่ ครัวกลาง
ยายกินไปสองโต
มันเศร้าโพดเนี่ย มันเอาพ้นนี่เรียบร้อยแล้วนี่ ใส่แล้ว ม่วงป่าพุ่นเด้อนี่นะ
ฉันเป็นคนป่าจริงๆ
ระบายสั้นดี
น้ำอะไรเนี่ย กินกันนะ
เสียงยายสมอนน่ะปวดขี้เลย
ฮะ
ไอ้กระทายตัว
เป็นเรื่องปกติเนาะ
บ่
เฮ้ย ไม่ต้องใช้คนผสม
บ่เกี่ยว คนละงาน ผมเอาไปนู่น ผมเอาไปของผม
เฮ้ยปุ๊ เฮ้ย แจ๋วเลยว่ะ เออ
คนละงานครับ คนละงาน อยากได้ก็ตู้เชื่อมนั่นไง เหล็กก็มีเหลืออยู่
<laughs>
อย่ามาอื้อน้ำข่อยเจ้าน่ะ
อื้อน้ำแน่เป็นหยัง เห็นว่ากระได บ่ได้เฮ็ดเวียกกะอื้อน้ำแน่
เว้าหยังน้ำ
โอ้ยเนาะ ให้อื้อน้ำแน่หน่อยๆ
ก็คือมีดเราได้หั่น อื้อตัวที่
ถือกะซ่างมันนะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละเด้อค่ะ
นี่สมอนเราใส่ไปสองตัว บนเอาตัวใหญ่ๆอยู่เจ้าน่ะ
ปวดขี้
ตามช่าง